เมื่อพูดถึงหาดใหญ่ สิ่งที่ทุกคนนึกถึงก็คือ เมืองแห่งเศรษฐกิจและการคมนาคมของภาคใต้ เติบโตอย่างต่อเนื่องด้วยพลังของการพัฒนาทั้งในด้านธุรกิจ การศึกษา และการท่องเที่ยว แต่น้อยคนนักที่จะทราบว่าในเงาของความเจริญ ยังมีอีกหมู่บ้านหนึ่งที่อยู่ห่างไกลจากตัวเมืองมากๆ แต่กลับเต็มไปด้วยหัวใจแห่งการพึ่งตนเอง ฉันจำไม่ได้ว่าความประทับใจเกิดขึ้นตอนไหน แต่พอรู้ตัวอีกที ก็หลงรักที่นี่ไปแล้ว และวันนี้จะพาทุกคนไปทำความรู้จักหมู่บ้าน และความน่ารักของชาวบ้านที่นี่กันค่ะ บ้านทุ่งปรือ หมู่ที่เจ็ด ตำบลพะตง อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา นี่คือพี่พร สวยรสเชิดและก็หยิ่ง ดูเหมือนจะเป็นคนร้ายๆ แต่ใจดีมาก พี่พรเป็นทุกอย่าง เป็นทั้งอสม ประธานสตรี และประธานกลุ่มออมทรัพย์ ที่เป็นกองทุนชุมชนตามหลักธรรมาภิบาล ซึ่งถ้าพูดถึงกองทุนชุมชนของหมู่บ้านทุ่งปรือ ตอนนี้มีทั้งหมด หก กองทุนด้วยกัน กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านทุ่งปลือ กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านทุ่งงิ้ว ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านทุ่งงิ้ว กองทุนหมู่บ้านบ้านทุ่งปลือ กองทุนป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด และกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี งงกันไหมคะ ว่าทำไมถึงทุ่งปลือบ้าง ทุ่งงิ้วบ้าง ก็เพราะหมู่บ้าน แบ่งเป็นสามคุ้ม ทุ่งปลือ ทุ่งงิ้ว และก็คลองควาย เศรษฐกิจพอเพียงในหมู่บ้านทุ่งปลือ ไม่ใช่แค่การเกษตร แต่ทุกคนรู้ไหมคะ ว่ามันเป็นการรวมพลังของคนในชุมชนในการพัฒนาทักษะ
Wow.
แปรรูปผลผลิต และสร้างมูลค่าเพิ่มจากทรัพยากรที่มีอยู่ เลยเกิดเป็นกลุ่มอาชีพมากมายเลยทีเดียว กลุ่มจักสานเชือกมัดฟาง กลุ่มขนมไทยพื้นบ้าน กลุ่มเครื่องแกงบ้านคลองควาย กลุ่มน้ำผึ้งชันโรงสวนบ้านเรา และก็กลุ่มกลองยาวบ้านทุ่งงิ้วจ้า นี่คนนี้ชื่อพี่คม ผู้นำอชของเราเอง พี่คมเป็นคนเรียบร้อย พูดเพราะตามแบบฉบับมาตรฐานมชช ให้ช่วยอะไรพี่คมจัดให้ได้หมด
ครับน้องบี ครับผมครับครับ
จุดเด่นของพี่คมคือ ชอบปลูกผักและก็รักสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีในการส่งเสริมให้ประชาชนในหมู่บ้าน น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติจนเป็นวิถี รวมไปถึงการสร้างสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนด้วยการบริหารจัดการขยะ แยกขยะ นำกลับมาใช้ใหม่ ถังขยะเปียกลดโลกร้อน ส่วนกิจกรรมนี้ชาวบ้านทุ่งปรือภูมิใจนำเสนอ ตะแกรงบุญช่วยผู้ป่วยด้วยขยะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกิดระบบการจัดการขยะในชุมชน เป็นโครงการริเริ่มสร้างสรรค์ที่เกิดจากการมีส่วนร่วมของประชาชนในหมู่บ้าน ด้านการสร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน และช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งมีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ เขาไม่ได้เป็นผู้นำเพราะใครเลือก แต่ทุกคนต่างเลือก เพราะเชื่อใจเขา นายบ้านยีน วีรวัฒน์ขุนกิจ หน้าโหดแค่เป็นพักๆ แต่น่ารักอะทุกวันเลยแหละคนเนี้ย ผู้ใหญ่บ้านคนเก่งของเรานี่เอง การันตีด้วยรางวัลผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมปีล่าสุด ที่มีการบริหารจัดการชุมชนที่เข้มแข็ง และพึ่งตนเองได้ ด้วยการรวมพลังของชุมชน ให้เกิดการร่วมคิดร่วมทำ ซึ่งหมู่บ้านทุ่งปรือ มีทั้งระบบข้อมูล แผนชุมชน เทคโนโลยี และกิจกรรมที่ช่วยพัฒนาทักษะของทุกคน ทำให้ชุมชนเข้มแข็ง มั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนอย่างแท้จริง ฉันในฐานะข้าราชการคนหนึ่ง นอกจากจะได้รับความร่วมมืออย่างดี เหนืออื่นใด ยังสัมผัสได้ถึงความรัก ความจริงใจที่ทุกคนมีให้ มีความรู้สึกอบอุ่นหัวใจทุกครั้งที่ได้มาที่นี่ ยังไงซะ สิบปากเล่าก็ไม่เท่ามาสัมผัสเอง ทุกคนที่นี่รอคุณอยู่ค่ะ ในวันที่เมืองหาดใหญ่ยังเติบโตไม่หยุด หมู่บ้านอย่างทุ่งปรือ ก็คืออีกฟันเฟืองหนึ่งที่พิสูจน์ว่าความเจริญไม่จำเป็นต้องหมายถึงตึกสูง หรือถนนใหญ่ แต่คือความพอเพียงที่ยั่งยืน และความร่วมมือของคนในชุมชน